สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับพ่อ นะครับท่านผู้ชม วันนี้วันพุธที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะพ่อเนาะ
แม่น
กับมณีเดินทางมาหาพ่อเมืองลาว นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องก็รอดดิพ่อ <laughs> มื่อนี้เดินทางมาแล้วเอานะครับ อ่า เอฟ ซี เพิ่นได้โชคนำนะครับผมเอ่อลาวพัฒนา นะครับสามตัวแตกไปทั้งใดล่ะพ่อ นะครับสามตัวแตกสองตัวแตกนะครับท่านผู้ชม อ่ามาเบิ่งน้ำกันนี่พี่น้อง วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับมาหาพ่อ นะครับเลข บ่าวเฒ่ากระย่ำว่าเลขฟันพ่อเพื่อนนี่ อ่ะมักไปเพื่อนบ้านเด้อไปลาวพัฒนา <laughs> สามตัวตรงๆท่านผู้ชม นี่ครับ หนึ่งห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์แล้วก็ให้พ่อจุดธูปขอปูปะขาว นะครับได้หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งตรงๆ พี่น้อง ถ้าจับหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์มาหกตัว
เอากันเบิด
รางวัลที่หนึ่งเลยนะพ่อ
เออเอา
แล้วก็ที่หนึ่ง
นะครับ เอฟ ซี นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับเด้อนะครับเพิ่นฝากน้ำใจมาให้พ่อนะพี่น้องเนาะบ่าวเฒ่ากะ
เออเอาโชคให้มานอีก
อ่ะพ่อเอาครับสาธุ
โชคโชคมานอีกเด้อ
ของเอฟ
อ่า
ซี แม่หมูกับฝากมาเก้าร้อยค่ะแม่หมูไก่พ่ออีกห้าร้อยนะคะ
อ่า เออเอา
ให้โชคให้มาน
สาธุ
ค่ะ
พี่น้องนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ฝากบ่าวเฒ่านะครับฝาก ซื้อผลไม้พี่น้องผลไม้เก้าอย่างนะครับกับ
ค่ะ
เอฟ ซี เมหมูน้ำนะพี่น้อง มา อ่า
ร่วมกันมีหมองนี้
ถวาย
ค่ะ
มาไหว้ปู่ปะขาวท่านผู้ชมเพราะว่าพอเพิ่นว่าปู่เพิ่นฉันผลไม้
สบาย แม่น ผลไม้
อ่านะครับนี่ครับผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้
นะครับ ก็ยังเหลือได้อพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่ากะจะซื้อน้ำไปถวาย วัดนะครับที่เพิ่นขาดแคลนแต่ละวัดพี่น้องก็จะทยอยทำบุญไปนํนะครับนี่ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ละกะไอชุดนี้บ่าวเฒ่าซื้อมาให้พ่อเพิ่น
เอาท่านผู้ชมขอบคุณ
พ่อ
เอฟ ซี นะคะ
ชุดนี้ไอใจพ่อใส่ตู้เย็น
นำเงินมา
ใส่ตู้เย็นไว้เออ
นะครับ
ผลไม้
ให้พ่อ มีทุเรียนพร้อมพี่น้อง
เออทุเรียน
<laughs> เอาทุเรียนมาถวายไอ้ ครูบาเพิ่นนำ เอาพ่อดึงถุงออกให้พ้นนะพ่อ นะครับอันนี้ใจพ่อเพิ่นใส่ตู้เย็นแล้วก็ไว้ให้ใส่ผ้าเข่าตอนเช้าพี่น้องมีผลไม้สามอย่างอันนี้จะให้ ใส่ผ้าเข่าครูบายามตอนเช้าแล้วพ่อเด้อ อันนี้พ่อแยกไปใส่ตู้เย็นต่างหาก อันนี้ก็จะให้พ่อเพิ่นอ่าถวายนะครับถวายปู่ปะขาว
ปลาขาว
นะพี่น้องเอาบาทนี้พ่อเฮา จัดเตรียมเลยเด้อท่านผู้ชมบาทนี้ อาจังมาเบิ่งน้ำกันเดี๋ยวพ่อเพิ่นจะจัดเตรียมแล้วก็จะขอปูนะพ่อเนาะ
ขอปูกัน
ให้ได้โชคอีกเด้อปูเด้อนี่ เอาเดี๋ยวซอยพ่อเพิ่นเตรียมก่อนท่านผู้ชม นะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาหนึ่งห้าศูนย์อย่าลืมรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ
ตามตามไปแน่
อ่ารัฐบาลไทยพ่อเพิ่นมาสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอ้ยหกสิบเจ็ดพี่น้อง นะครับ อันนี้วันจันทร์หนึ่งหนึ่งตรงๆนะครับผมเอาเดี๋ยวเบาเท่าเตรียมกับพ่อเพิ่นกันครับอ่ะเอาพ่อ ท่านผู้ชม น่าเหลือเชื่อพ่อพี่น้อง ฝนตกอยู่ทั้งพุ่นเสียงฝน
พักภายใน
นะครับ พ่อแล้วบอกปูว่าปูพัดไปก่อนเด้ออย่าให้มาตก
พักไปก่อนสนุกมันจะเปียกขึ้นมานั่น
เอาพี่น้อง อันนี้จะเตรียมไว้ให้พ่อเพิ่นใส่ตู้เย็น ถวายตอนเช้านี่ครับ
แล้วพ่อแล้วแล้ว
นี่ครับบ่าวเฒ่ากับแม่หมูจะเตรียมให้พ่อเพิ่น นะครับ ปาดขนลุกพี่น้อง นะครับ ฝนอยู่นี่บ่ตกเลยแต่ว่าตกอยู่ในศาลาน่ะท่านผู้ชม โอ้ นะพ่อ
น่ะผ่านเลย
น่านพานล่ะ ปาดพี่น้องพ่อเพิ่นบอกปูไว้
เสือก็ต้องเสือ เอาบ้านทองมาจุ่มไปไหม
ท่านผู้ชมนะครับเนาะ บ่าวเฒ่าอ่ากระจัดเตรียมให้พ่อเพิ่นเรียบร้อยแล้ว ปาฏิหาริย์พี่น้อง มีจริงเด้อครับฝนตกเมื่อกี้นี่ พ่อเพิ่นบอกปูว่าตกไปทั้งศาลาพุ่นละเด้อฝนเสียงฝนสาดสาดพี่น้องอยู่นี่บ่มีฝน ปาดศักดิ์สิทธิ์อีหลี ปู่ปะขาวต้นโพใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเอา ลูกหลานได้นำผลไม้เก้าอย่างมาถวายตามที่ว่าไว้เลยเด้อปู่เด้อ เอฟ ซี นะครับเพิ่นกะฝาก นะครับมาร่วมนะครับให้นำผลไม้มาถวายปู่ นะครับมาขอโชคขอลาภอีกเด้อปู่เด้อ วันพุธที่เจ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมาขอโชคขอลาภน้ำปูลาวพัฒนาเด้อปู่เด้อ ให้แตกสามตัวตรงๆสองตัวตรงๆอีกเด้อปู่เด้อ นะครับ ลูกหลานก็จะได้นำผลไม้ มาถวายอีกคือเก่า เด้อปู่ วันจันทร์จุดใดหนึ่งหกหนึ่งท่านผู้ชมเลขฝันพ่อเพิ่นหนึ่งห้าศูนย์ บ่าวเฒ่าก็ย้ำให้ เอฟ ซี ว่า อย่าลืมเพื่อนบ้านลาวพัฒนาเด้อพ่อเมืองลาวฝัน อ่า มักไปลาวพัฒนาพี่น้อง เอา
ธูปนี่จักผู้ใดฝากไม่พ่อ
เออพ่ออุ้ม
เป็นไปรษณีย์กล้องสำนิเขาเมื่อในบ้านเนาะ
เออ ครับ
ผู้ใดส่งธูปมาคือผู้ใดสั่งว่าเป็นลูกชายถามลูกชายกับว่าบ่ได้สั่งได้หรอพ่อื
ครับ อ ม
มาตั้งไว้เฮือนนี่สามสิบกว่าดอกนี่
โอ้
ธูปตัวนี้ <laughs> จะว่าเขา
ครับผม อ่า
เอาคือ
พ่อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะให้พ่อเล่าประวัติพ่อเมืองลาวให้ฟังด้วยพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวจังฟังคลิปหน้า ว่าพ่อมาแตาไสมาจากเมืองลาวมาแตาไสนะครับ เอฟ ซี เพิ่นอยากฮู้ แล้วพ่อว่าฝันดีพ่อมาพ่อ โอ้
ฝันอยู่กับปูอยู่เมื่อคืนหนึ่งเมื่อคืน
อืม
มีแต่ผู้เฒ่ามาปลุกว่าใช้ได้พญกว้างมาจุดธูปให้แน่จุดธูปให้แน่เมื่อคืน
ฝัน ครับ
อืมค่ะ
อืม
ให้ตามเด้อกับวันศุกร์ก็ตามไว้โลด
วันศุกร์ก็ตามไว้เห็นบ่พ่อ
แม่นเพิ่นบอกให้ตามวันศุกร์นำ
บ่แม่นเพิ่นจะย้ำเลขธูปที่พ่อจุดอยู่บ้านบ่สามห้าเจ็ดนั่นบ่ท่านได้ออก
จังว่า
ครับ นี่ครับ สาธุบุญกับ เอฟ ซี ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ ที่เหลือบ่าวเฒ่าจะนำไปซื้อน้ำเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นฝากบ่าวเฒ่านะครับ เอ่อซื้อน้ำถวายพี่น้องนะครับสาธุบุญนำ บ่าวเฒ่าจะทยอยไปถวายแต่ละวัดที่เพิ่นขาดแคลนเด้อพี่น้องเด้อนะครับวัดใดที่เพิ่นขาดแคลนนะครับ อ่า ก็จะนำไปถวายพี่น้อง กลับไปวัดใดก็ถวายนะท่านผู้ชมเนาะครับผม เอา พอจุดธูปแล้ว เอาท่านผู้ชม พ่อฝันแวงได้กับพ่อพ่ออย่างเงี้ยเมื่อปีนะพ่อนะเมื่อปีครับผม
พ่อฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าผู้เฒ่า
ฝันแวงได้กับพ่อ
มาแล้วไปมาปลุกพ่อพ่อคือนอนอยู่เตียงห้างนี่ล่ะ
ครับ
พ่อใหญ่กว้างพ่อใหญ่กว้าง
อืม
แล้วไปใส่ขึ้นมีดแถวว่าซั่นเด้
ครับ
มาจุดธูปให้แน่ว่าซั่นเด้
ครับ
พ่อเลยมาจุดพ่อเลยนั่งรับตาเพิ่นเลยมาซิมใส่หูพ่อ
ครับ
ปู่น่ะ
ครับ
มาซิมใส่หูพ่อว่าโอ้ยเสือสี่ตัวรูปปั้นไว้เขามาลักไปตัวหนึ่งเจ้าก็บ่เบิ่งเนาะว่าซั่นเด้
เสือซีโต
รูปปั้นเสือ
รูปปั้นเสือซีโต
สี่โตเฮียไปตัวหนึ่งว่าซั่น
ครับ หายไปตัวหนึ่ง
หายไปตัวหนึ่งจักแล้วเขาน้อยก็บ่เห็นแล้ว
อืม ครับ
แต่ว่าใหญ่
อ่า
หม่องเพิ่นอยู่น่ะใหญ่เด้
ครับ
รูปปั้นเสือเพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้เด้อข้าวเดี๋ยวยายหนึ่งมาแล้วเว้ย เจ้าถือเลขเจ้าก็บ่บอกข่อยแน่เนาะซั่นเด้
ครับ
ถือกูไสซั่นหรอกเจ้าถือตั้งหกหมื่นแหม
อืม
อืม
บัดนี้พ่อเลยสิขี่รถพ่อเมื่อบาดนี้
ครับ
หมาเลยมาจองรถพ่อไว้บ่ให้พ่อบิดรถ
ครับ ครับ
แล้วจูงลัดป่าอย่างมันไปส่งพ่อหนทางไงนั่น
ครับ
หมาสี่โต
อืม
หมาดำ
อืม
มาดำ
พ่อเลยสตาร์ทได้เลขทะเบียนพ่อก็หกศูนย์ศูนย์
อืม เออ
ฮะ
อืม
โอ้เนาะ
หกศูนย์ศูนย์เลขทะเบียน
หกศูนย์ศูนย์
ค่ะ
พ่อนั่น
เอาแต่ว่าฝัน
ย่าน่ะว่าเจ้าถือตั้งหกหมื่นว่าซั่นเลย
อ่า
ค่ะ
พ่อนอนก็บ่หลับบัดนี้
คือคือฝันวันจันทร์น่ะพ่อฝันว่าคนมาจาวขายหน้าให้
นั่นแหละได้
เท่าใดก็พ่อ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งล้านห้าแสน
แสนหา
แสนห้าเออ
เออแสนหาพ่อคนว่าพ่อคนเลยว่าเอาหนึ่งหาศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
เออ อันนี้ฝันเมื่อใดพ่อฝันไอ้ไอ้ที่ว่าไอ้เมื่อกี้เนี่ย
เมื่อคืนนี่แหม่
ฝันเมื่อคืน
เมื่อคืนนี่พ่อมันอยู่นี่กับเพิ่นนี่เบิดคืนใน
โอ
ฝันว่ามาอยู่กับ้ปูนี่
ฝันนั่น แม่น
ค่ะ
ผู้เฒ่าปะครับ
ผู้เฒ่า
ครับ
บ้านนี่เป็นหูพญานาคอยู่ว่างหูหนึ่ง
ครับ
อีกหูหนึ่งอยู่ทางนั้น
อืมเป็นหูพญานาค
พ่อเลยว่าบอกบอกผัวยายโน้นว่านั่นเจ้าแง่งไฟสายมึงดูเป็นบันไดเป็นบันไดลงไป
ครับผม
เมื่อคืนนี่
อืม เอาเพิ่นว่าเสือรูปปั้นเพิ่น
แม่น
สี่โตว
สี่ตัวคือเฮียไปตัวหนึงเพิ่นว่า
กับ อืม
พันเสือสี่ตัว
ลูกปั้นเสือสี่ตัว
เฮียไปตัวหนึ่ง
อยู่หม่องใดล่ะปู่อยู่ทั้งข้างกับทั้งหลังเพิ่นว่านั่น
จะบ่เป็นเก้าสี่จะบ่เป็นเก้า
มันมันเฮียมันเฮียไปตัวหนึง
เก้าสี่หนึ่งบ่พ่อ
ก็จักแล้ว
เออกับหกศูนย์ ไอ้หกศูนย์เพิ่นว่าหยังออกว่าพ่อถูก
ว่าไอ้เจ้าถือเลขก็บ่บอกให้ข่อยแน่เนาะถือตั้งหกหมื่น
เออ
ถืออยู่ไสสนอก
อืม
เออเอาท่านผู้ชมเดี๋ยวเขียนให้นำเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นะครับเดี๋ยวจังรอ
แล้วแล้วพ่อพ่อคิดว่าเป็นตัวใดคะที่ว่าเสีย สี่ตัว หายตัวหนึ่งเนี่ย
ก็จังว่านี่แล้วพ่อ เดี๋ยวมันสิ พ่อถามเบิ่งถูกซะก่อน
ท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวเฒ่าจะ อ่า ถามนะครับประวัติพ่อพ่อเพิ่นว่าพ่อเป็น พ่อเป็นคนลาวก่อนมาพ่อเออพ่อมาจากเมืองลาวพี่น้องจังฟังน้ำกันเนาะพ่อเนาะ
แมน แม่น
เออ
ค่ะ
เมืองหลอกเมืองหลวงพะบอกพะบางพ่อไปอยู่เบิด
นะครับก็ อื มเออว่าประวัติ
<laughs> ฮอดเมืองแมวพุ่นแล้ว
พ่อมาจังใดแล้วก็ประวัติปูปลาขาวเฮาจังใดท่านผู้ชม นะครับ
ได้ยินได้ยินค่ายกินไนโม่บ่ค่ายคนเข่งนั่นพ่อเกิดอยู่นั่นล่ะหมู่บ้านจอมเพชร
ครับผม ครับอืม
อืมค่ะ
เฮือนอยู่ข้างต้นบักบกโรงเรียนจอมเพชร
ครับ
ค่ะ
พ่อเกิดอยู่พุ่น
เอา
ก้อน
ครับผม
ฟังน้ำกัน
กล่องแร่อีก
ครับ
ก้อนเซ็กกล่องแร่พ่อเกิด <laughs>
ครับผมเอาเดี๋ยวรอเบิ่งเลขถูกนะพอเนาะเอาเลขฝันพ่อจะตีเป็นตัวไหนหกศูนย์เนี่ยบ่
แม่น เขาว่าถือบัดนี้ พ่อจะสตาร์ทรถแล้วหมามันมาตบพ่อบ่ให้พ่อบิด
ครับ
พ่อเลยจูงลัดป้ายางไปผุนมันไปส่งพ่อ
ครับ
ไปฮอดคอนกรีตแล้วพ่อก็จังสตาร์ทไปมันก็กลับมาหมาที่ตัวนั้น
อืม อืม จะตีตัวใดล่ะพ่อ
พ่อก็ว่าสิ ว่าแม่นเลขทะเบียนรถนั่นแหล้ว
ตัวใดล่ะพ่อ
หกศูนย์ศูนย์ของพ่อนั่น
เอาหกทะเบียนรถก็หกศูนย์ศูนย์
หกศูนย์ศูนย์เขาว่าพ่อซื้อหก
หกศูนย์เอากระตรงกัน
หก
เอาละเลขปูที่เพิ่น
หกหมื่นเขาว่า
เออ เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวจังเขียนลงให้ได้อพี่น้องเด้อพ่อเพิ่นมักหกศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ที่พ่อ
ถูกเนาะค่ะ
ศูนย์ในตัวนั้น
อืม
เห็นศูนย์
นี่ศูนย์
พี่น้อง
เลยดิ
ศูนย์หรือเปล่า
เออ
ว่าเป็นศูนย์เนี่ยล่ะนั่น
ค่ะ
ผู้ใดมัก เลขเด่นได้อพี่น้องเด้อ
ไปวิ่ง
เออเลขวิ่งหรือเลขลูดนะพี่น้อง
วิ่งรูด
นะครับวันจันทร์นี่บ่าวเฒ่ากับฟันว่าปูว่าตรงหนึ่งพ่อปูให้หนึ่งชัด อืม
ค่ะ
เอาถ้าเบิ่งเลขทูบน้ำกันพี่น้องนะครับผม มีแต่ผู้เฒ่า
มียิงทั้งเบิดเด้
ผู้เฒ่าผู้ยิ่ง
แม่น
ครับ
ไปทางใดห้องก็คือว่าปากว่าน่ะมาจุดธูปไปว่าซั่น
อืม เอาพี่น้องฝนมาแล้วนะครับตอนที่แรกนี่บ่าวเฒ่าจนขนลุก พ่อเพิ่นบอกปูว่าปู ปัดไปทั้งศาลาก่อนเด้อ
บ่ตกบ่ตกดอกบ่ตกดอกแม่หมู
ไปตกทั้งศาลาพุ่นพี่น้องหึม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 แต่ว่าอยู่ตรงที่ปูอยู่นี่บ่ตก สาธุนะครับจนขนคิงลุกพี่น้อง เออ
โอ้เก้าเก้าอยู่นี่
เก่าบ่พ่อ
เก่าหรือศูนย์พ่อ
เก้า
เก่ามาแล้วพี่น้องเก่ามาแล้วนะครับ
โอ้เก่ามาแล้ว
กระตรงเอ้า กับความฝันพ่อที่พ่อฝันว่ามีแต่ผู้เฒ่าอยู่
มีแต่ผู้เฒ่ามาบอกให้จุดธูป
พ่อก็อยู่กับปู่เมื่อคืนนี่
ค่ะ
ปู่เลยว่าเอ้ามาแล้วพ่อเลยมานั่งรับจุดธูปบัดนี้เพิ่นละกระซิบใส่พ่อว่านั่นเสือสี่ตัวก็เหี่ยไปตัวหนึงเพิ่นว่า
ครับ
เสืออยู่ไสละปู่รูปปั้นแหมเพิ่นว่าจั่ง
อ
โอ้ค่ะ
ซี้
ืม
พ่อนอนยังไงก็บ่หลับหลับไปก็เห็นเสียมาแต่ซื่อนี่คือเก่า
อืม เออ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้นำด้วยพี่น้องเด้อตีเป็นตัวได้ละพ่อผู้เฒ่าเก้าเสียสี่ตัว
ผู้เฒ่าก็เก้าเสือสี่ตัวเหี้ยไปตัวหนึ่ง
หายไปตัวหนึ่งเก้าสี่หนึ่งน้ำพี่น้อง
เก้าสี่หนึ่ง
โอ้ย คือเว้าถูกใจแท้คิดอยู่เด้ผู้หนึ่งหัน
อ่า อ่า
เออก็เก้า
บ่เว้าซื่อ
อ่า
ก็เก้าสี่หนึ่ง
กับหกศูนย์เนาะพ่อเนาะ
ๆค่ะ สาธุ
แม่น
อืม
เด้อค่ะ
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเลขถูกกันครับผม
ค่ะ
ได้แล้ว
ฝนมาอีกแล้วท่านผู้ชม
แล้ว
เห็นตัวใดพ่อ เห็นตัวใดมาอีกแล้ว
ยังบ่ทันได้วิทย์หาอยู่เนี่ย
รอได้อท่านผู้ชมเด้อรอเบิงนะครับแต่ว่าพี่น้องฝนตกอยู่ทั้งศาลานี่ตกแห้งคักพี่น้อง
เป็นหาใบไม้
เออ อยู่นี่หัวตะตกท่านผู้ชมโอ้เอาสาธุเด้อปู่เด้อ
ตัวที่เหลือสามตัว
ฝนตกอีกแล้วท่านผู้ชมมื้อนี้เอาสาธุเด้อปู่เด้อเอารอพี่น้องรอเลขทูบอยู่น้ำกัน
แล้วกำลังไหลลงหัวแค่
ฝนตกพี่น้องเอาพ่อเพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ท่านผู้ชมนะครับรอลุ้นน้ำกันนะครับเห็นไปพ่อ
ประตูห้าเจ็ดพ่อจุดที่เมื่อนั่นแล้ว
เอาเดี๋ยวพ่อขยับให้ผมเข้าไปหน่อยนึง
มือนั่นพ่อจุดสามห้าเจ็ดนั่นนี่แต่มันก็ห้าเจ็ดด้วยนั่น
อ่ะโอ้ เดี๋ยวพ่อขยับออกไปผมเข้าได้ครับ
อ่ะขอตรงลึกแมนบ่พ่อว่ามันเจ็ดเด้
ท่านผู้ชมเก้าห้าเจ็ดสาธุเด้อปู่เด้อนี่ครับไอของวันจันทร์ที่ผ่านมาพี่น้องนะครับวันจันทร์หนึ่งหกหนึ่งนะครับมาหนึ่งหนึ่งนะครับอันนี้วันพุธที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อ
มาเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดพี่น้องเลขเด่นนี่เอาเอาตัวเทิงๆได้พี่น้องเด้อเอางวดที่แล้ววันจันทร์นะบ้าวเท่ากับว่าให้เด่นหนึ่งเด่นเก้าพี่น้องเก้าห้าเจ็ด
เออ ครับ เดินเข้าเลย
สาธุเด้อปูเด้อพี่น้องปูคือมีชีวิตนี่ครับคือจ้องมองมาทั้งเฮานะครับเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะครับท่านผู้ชมเอานะครับอันนี้พ่อเพิ่นกำลังเก็บไอ้ผลไม้นะครับอันนี้ที่จะให้พ่อเพิ่นไว้ใส่อ่าผ้าเข่าตอนเช้าท่านผู้ชมนะครับผมเอาสาธุเด้อปูเด้อเอาท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันนะครับอันนี้ของวันจันทร์ที่ผ่านมาพี่น้องอ่าฝันพ่อเมืองลาวนะครับย้ำ เอฟ ซี ว่านะครับลาวพัฒนาอย่าลืมเด้อนะครับหนึ่งห้าศูนย์นะครับก็อย่าลืมรัฐบาลไทยสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอันนี้เลขทูปปูปะขาวนะครับวิ่งลูดหนึ่งนะครับผมวิ่งลูดหนึ่งนะครับมาหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งท่านผู้ชมนี่ครับผมหกหนึ่งหนึ่งเอานะครับวันพุธที่เจ็ดนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเลขธูปอ่าเดี๋ยวเขียนวิ่งรูดให้ครับผม วิ่งรูดเด่นเก้าได้อพี่น้องเอาเก้าครับท่านผู้ชม เก้าห้าเจ็ดนะครับอันนี้จุดได้หนึ่งหกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมใส่กับเลขฝันพอนี่มาทั้งหกตัวเลยพี่น้องหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ <laughs> เอาพี่น้องเลขฝันพ่อเพิ่นฝันว่านี่แหละครับได้มาได้มาเมื่อคืนได้มาคุยกับปูแมันบ่พ่อ
แม่น
ปูว่าเสียสี่ตัว
เสือสี่ตัวเหี้ยไปตัวหนึง
เฮียไปตัวหนึ่งหายไปตัวหนึ่งเลขฝันพ่อเก้าหนึ่งสี่นะพี่น้องพ่อเพิ่นว่าแล้วก็หกศูนย์นี่ได้พ่อ
หกศูนย์เนี่ยฝันว่าเขาว่าเจ้าถือเลขกับบ่บอกแค่ข่อยแน่เนาะ
อ่าอ่าเอาเลข
ถือตัวใดมันเจ้าถือตั้งหกหมื่นว่าซั่นเด้
ทะเบียนรถก็หกศูนย์ศูนย์
หกศูนย์ศูนย์
อ่าท่านผู้ชมท่านผู้ชมเลขถูกนะครับลาวพัฒนาพี่น้องหรือผู้ใดมักรัฐบาลไทยสิบหกสิงหาคมกะแคปไว้เด้อพี่น้องเด้อสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยเสียงฟ้าพี่น้องเก้าห้าเจ็ด เก้าห้า เก้าเจ็ด ห้าเจ็ดนะครับเลขฝันพ่อกับเก้าหนึ่งสี่หนึ่งหกศูนย์หรือผู้ใดเลขถูกที่พ่อจุดนี่จุดอยู่บ้านขึ้นวันพระพ่อพ่อ
แม่น
ได้สามห้าเจ็ดตรงกันที่ห้าเจ็ดพี่น้องนะครับสามห้าเจ็ดยังไม่ออกนะครับเอาแคปหน้าจอสาธุเด้อปูเด้อนะครับอ่าให้ได้โชคให้ได้หมาน <laughs> เอาขอบคุณครับพ่อเดี๋ยวจังฟังประวัติพ่อนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
เออ
อ่าครับเดี๋ยวจังพ่อจะเล่าประวัติให้ฟังท่านผู้ชมพ่อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ